สวัสดีพี่ช่างนะคะ วันนี้ทางร้านนะคะ มาเสนอสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเป่าลมใบไม้นะคะ น้ำมันนะคะ2จังหวะนะคะของยี่ห้อ ONSEN นะคะ จะใช้น้ำมันเบนซิน 9195 แล้วก็ผสมออโตลูปนะคะถังน้ำมันตัวนี้นะคะบรรจุได้ 0.5 ลิตรเลยนะคะ วิธีการใช้งานของตัวนี้นะคะ นี่เราใส่น้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็แยกน้ำมันขึ้นมาตามสายนี้ได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นโช้คนะคะ วันแรกนะคะ เราเริ่มใช้งานนะคะ เราให้เปิดโช้คนะคะ แล้วก็สตาร์ทนะ แต่นี่เราลองสตาร์ทแล้วสตาร์ทติดเราก็ปิดโช้คได้เลยนะคะ แล้วเราก็พร้อมสตาร์ทอ่ะเดี๋ยวพี่ช่างสตาร์ทเลย เนี่ยนะคะแป๊บเดียวติดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานกันให้ดูด้วยนะคะ พี่ช่างถือไปเลย ถือลองไปเป่าให้หน่อย นะคะกันจ่าๆเลยนะคะ อันนี้เป่าใบไม้เป่าดินเป่าอะไรได้หมดเลยนะ แล้วแต่การใช้งานนะครับ เริ่มเป่าได้เลย เป่ากระจุยเลยนะคะ นี่นะคะรีวิวการใช้งานนะ อันนี้จะช่างนะคะจะเป่าใบไม้หรือจะเป่าฝุ่นดินได้หมดนะคะ โอเค ตามนี้นะคะเวลาปิดเครื่องเป็นยังไงคะตัวนี้ กดด้านหลังตรงนี้นะคะ ปิดเครื่องนะคะ โอเค ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ